อาหารยายเลี้ยงหลานวันนี้ ข้าว หมูทอดให้เด็กๆเมื่อเช้า สิเอาแจ่วไปล้ามีแฮงก่อน นอนแล้ว โอ้โห บังคับนอนผักสดนะคะ โอ้ย ไม่ง่ายเลยวันนี้ งอม นานๆมาที ก็แปลกที มา หมู หมู <laughs> และก็หมูนะ ผัก มีอะไรบ้าง ผักชีต้นหอม ไม่ทำแล้ว ขี้เกียจวันเนี้ย เลี้ยงหลาน โวยวาย ตัวร้าย อ้อนไม่พอทิ้งตัวนี่ทิ้งอะลงพื้นนี่หัวโขกปัก โอ้ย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 มีมาใหม่เลยพี่น้องเอ้ยลูกเต้าหลานเต้า น้ำพริกปลาร้า หลับ ในที่นอนก็นอนไม่ได้ เอาไปใส่รถเข็น มัด ลากไปลากมาหลับแล้ว กินนมไปหน่อยเดียว ตายตายตาย เลี้ยงลูกกี่คนก็ไม่ได้ยากแบบนี้ ไม่สบายด้วยนะ อ้อน ให้อุ้ม อุ้มก็ไม่หยุด เบียด เบียดตัวไปตัวมา ทิ้งให้ร้อง มาไปใส่ในเปล ยื่นมือจะจับ ทิ้งตัวลงไป จะให้เราลงไปอุ้ม อุ้มขึ้นมาก็ไม่หยุดอ่ะปล่อย ป้อนข้าวกินอยู่สองสามคำ เด็ก เลี้ยงหลายมือมันอย่างนี้แหละพี่น้องค่ะ ยิ่งโตยิ่งยาก กินปะ <laughs> ยังมีแฮงอุ้มหลาน แจ่วปลาร้าเผ็ดๆ นะ แซ่บแบบง่ายๆพี่น้องค่ะ มีอันนี้ก็จบแล้วพริกผัด พริกปลาร้าผัดนะฮะ ก็กินเดี๋ยวหลานตื่น <laughs>